สวัสดีครับ วันนี้บ่าวยูมากินข้าวเช้าครับของวันเสาร์ที่หนึ่งนะครับ เดือนพฤศจิกายนหกแปด บ่าวยูได้มากิน วันนี้มีเมนูแบบว่าเนื้อหมูสามชั้นนะครับ เป็นเนื้อหมูสี่ชั้นก็ว่าได้นะครับ <laughs> เหมือสุงคากูก็เหมือสุงคาเมื่อในก็มีเนื้อหมูสี่จานฮะเนาะเนื้อหมูสี่จานคาคามาได้มากินข้าวกลางเหนือเต็มเจ้าฮะเนาะ ฟัง ในก็มีเนื้อหมูเฮอีอีอออดฮะเนาะให้มากินค่ะนะครับเนื้อหมูครับ ผมจะว่ามาอดมาอันนั้นฮะเนาะวันนี้ข้ากินเนื้อหมูค่ะ กินเนื้อหมูเฮนั้นๆกินหนึ่งปอกฮะเนาะอ่ากินเนื้อไก่เฮนั้นๆกินหนึ่งปอก ผักเขียวเนี่ยกินบ่อยหรือเปิ้นน้ำพริกก็กินบ่อยหรือเปิ้นฮะเนาะ ในก็มา มีเงินก็ซื้อเฮมีเงินก็อึบเฮแน่เนาะ มากินข้าวกันครับ ผมมีเงินก็ไม่ได้กินเนื้อฮะเนาะบ่มีเงินก็ได้กินเนื้อนั่นน่ะนะ กินผักเขียวกำน้ำน้ำพริกกำน้ำฮะเนาะมากินข้าวจำค่ะกินมือขออนุญาตกินมือค่ะเนาะเอามือกินฮะเนาะแล้วก็ขออนุญาตกินเอามือกินนะครับ นะครับ อืม มาค่ะกูก็ ข้าวจำค่ะ กินมือก่อนดีกูอีกเนาะ มาให้เขาจำค่ะ เขาจะบอกอยู่ค่ะ สามารถอยู่นอกจอในจอไหนว่ามากินข้าวกันครับ อยู่ที่ไร่ที่สวนที่เฮือนบ้านเนาะมากินน้ำค่ะ จานนอนก็ลูกมากินน้ำค่ะครับ มากินข้าวจะเก่งไอ้เจ้าพี่เนอร์ เขาจะเปาะ จะอยู่ในไร่ในสวนก็ผูกมีผูกมาอดก็กินแล้วก็อืมเยื่อนจะเยื่อนข้อมากินข้าวจำคาค่ะเนาะ เนื้อหมูค่ะผมหยิบมากินแล้วก็ อืมได้กินด้วยนะ ขอโทษขออภัยนะครับ ที่กินแบบว่า ใช้มือกินนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษที่กินไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ อืม อืม เขาแล้วก็กำเหลือปุ่นหมดฮะ เขาใหม่ๆเนื้อใหม่ๆ กว่าการกูวันเหรอ <coughs> มีเหมือนในยุดอิน ฝนตก อันกว่าให้กว่าโซนนี่ก็ เขาดีกว่าจำกูก้อนเนาะที่เจ้าห้องนั่นเนาะ ที่จำห้องค้านั่นก็เขาก็พัดกว่าเนาะ <laughs> ที่เจ้าห้องคาเขาก็ดีกว่าผันกูก้อนฮะ เพ่งเป้งกัน อืม นี่ขาย้อนยุดอินฝนตก จะว่าคำใครกว่าเนาะใครกว่ากูเตี้ย ห้องขาไว้ครับ ล่อง <laughs> นี่มันอะไรขากินเขา น้ำหมูนะ หวานตก ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยูด้วยนะครับ ช่องนี้ บ่าวยูช่องช่องใหม่ ชอบสาวลูกติดนะครับ ถ้าลูกไม่ติดไม่ชอบนะครับ <laughs> โอเค หยอกๆครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ด้วยนะครับ ช่องบ่าวยูชอบกินช่องสาวชอบสาวลูกติดนะฮะสองช่อง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ บ๊ายบาย